ทุมธานี ได้สั่งการให้ข้าราชการทุกภาคส่วนในสังกัด ทั้งฝ่ายข้าราชการตำรวจ ข้าราชการฝ่ายปกครอง และฝ่ายปกครองท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด ขนส่งจังหวัด และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกัน ในการตั้งจุดว สี่สิบสาม จุดตรวจควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า